สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูนะวิธีการแก้ปัญหาปริ้นงานออกมาแล้วหมึกสีดำหรือว่าหมึกสีเป็นเส้นเนาะอันดับแรกเรามาดูที่ตลับหมึกก่อนเช็คเติมหมึกให้เต็มนะคะแล้วก็มาดูว่า เส้นตรงเนี้ยมันดูดหมึกไปหาตลับหรือเปล่าอันนี้ดูดไปเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามาดูที่ ตรง กดที่เครื่องมือเลยหนึ่งครั้งนะคะกดที่เครื่องมือหนึ่งครั้งใช่ไหมคะแล้วก็กดบวกตรงนี้ให้เป็นจนถึงสิบนะคะกดไปจนถึงสิบเนาะเลขสิบนะคะเสร็จเรียบร้อยมันจะมีสีดำนะคะตรงนี้สีดำกับสีหมึกสีให้เรากดหมึกสีนะคะกดล้างหัวนะคะก็จะทำการล้างหัวปล่อยไว้สักพักนึงนะคะเสร็จแล้วถ้าล้างเสร็จแล้วนะคะให้เราเอาตลับเนี่ยมาทำความสะอาดอันนี้คือตลับมันนะคะตลับสีเอามาทำความสะอาดถ้าจะให้ดีคือให้ใช้ยางลบลบแผงวงจรตรงนี้นะคะใช้ยางลบเนาะลบทำความสะอาดนะคะเสร็จเรียบร้อยใส่กลับไปแล้วก็ทำการล้างหัวพิมพ์อีกรอบนึงนะคะ อ่ะพอเราล้างหัวพิมพ์อีกรอบนึงมันจะใช้เวลานานครั้งนึงจะนานมากประมาณห้านาทีเนาะแล้วก็ทำการสั่งปริ้นออกมานี่ไงออกมาแล้วนะทุกคนนะ อ่ะออกมาแล้วก็จะได้ ตามนี้เลยไม่มีเส้นเลยนะคะไม่ขาดนะเรียบร้อยดีมากนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครที่อ่า ชอบนะคะรับชมนะคะโปรดติดตาม Subscribe กดไลค์คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ